ไม่ถึงไม่ถึง
ของหวย
ที่ชาวบ้านเขามาเต็มเลยนะ
ที่สำคัญก็คือ
เข้ากล้องเข้ากล้องเขาอยู่คนละข้างกันได้ปอยายปอไปยืนนู่นซิ่งนู่นนี่คนละข้างนี่ป่ะปอยาย
ถ้าเชียงใหม่มี แต่ว่าที่แปดริ้วมีเรียกอุทยาน
อันนี้เขาเรียกปางอะไร
แต่ในนี้มันเป็น สิบสอง นิ้วไงแต่ว่าองค์เดียว
ทุกท่านเราปกมาดูไหน
ลงเรื่อง ผ่านโพงเดียว
รุ่นก็สร้างก็จะมีเหรียญแล้วก็มีเลขโค้ง น่าจะน่าจะสร้างก่อนที่แบบ สร้างสร้างไม่ใช่สร้างใหม่ๆเลยดูนะ
สามสิบหกนิ้ว จากฐานจากจากฐานฐานถึง
จากฐานล่างใช่ไหม
คนเลยครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ รุ่นเดียวเลยนะรุ่นเดียวเลย
โอ้โหเพชรเดียวเว้ย
รุ่นเดียวจริงด้วย
เราไม่ไป
ไปกับลูกชาย
เหรอ มีชื่อเรือไหม
นี่ชื่อเรือชื่ออะไร ชื่อเรือมึงอะ
ชื่อเรือนี่ไงโชค จีระ
โชคจีระ
นำโชค
โอ้จีระนำโชคจีระ
สามเมตรสี่เมตรได้แล้วมั้งสี่เมตรอะประมาณสามวา
ได้ไหมเอามาได้ตามบอกว่าตามบอกไม่ได้
เรือห่างเลย
พอเราเห็นว่าอวนตามน้ำไปแล้วเนี่ย อวนมันไม่เดินแล้วเราถึงได้ไปเศร้ากันกับลูกชาย
ตอนแรกก็คิดว่าเป็น
พวกต่อพวกอะไรแบบนี้ พอมันติดอยู่สองสามคนแล้ว
เราจะไปใกล้ๆเลยพี่ เจอกี่วันแล้วพี่เนี่ยสามวันแล้วเจอวันที่อะไร
เพิ่งมาเช้านี่แหละครับ
เจอเมื่อเช้านี่เลย
ครับ แต่ว่าหัวหมากกัดเขาดิ
มีมาแล้ว
มีดิ
ว่าเดินเราน้องเลยไม่รู้
เอาไปทาง
โอ้
มีคนมาดูเยอะเรากอดยุ่ง
จะสืบมาเองด้วย
ส่วนแปดสาม
ส่งข่าวให้พี่รัฐดูยังไง ส่งให้พี่รัฐดูก่อน
ให้ให้เขาถ่าย
เดี๋ยวส่งให้ดำก็ได้ค่ะ
อ่าโอเคได้ขอบคุณมาก
แต่ว่าต้องให้ส่วนกลางพิพิธภัณฑ์อะไรเข้ามา
ดู
สอบดู
อ๋อว่าเป็นของเก่าไหมอะไรไหมอย่างนี้ไหมในเบื้องต้นตำรวจว่าไงไหม
ในหมู่บ้านเรามีทรงแบบนี้บ้างไหมปางแบบนี้ไม่มี
ยกขึ้นเก่งแล้วนะ
ชุดนะดิปฏิ
มาเร็วนะครับ
ตอนเราขึ้นเรือนะ
มันคืออะไรทรงแบบไหนพี่แบบ อ๋อเป็นสอน
สอนสอนหกหกหรือหก
อืมอันมันเล็กหน่อยอะนะ
เพราะมันหนักอะพี่
อืม พี่ตอนตอนยกขึ้นเรือนี่ประมาณน้ำหนัก
น่าจะเกือบห้าสิบโลแล้วมั้งผมว่า
อ๋อ มันหนักอยู่นะ
เนี่ย แต่ว่าหงาในพวกนี้ว่าดูในโทรศัพท์หงาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
นี่
นั่นหงวงเขาดิหงวงนะปตี
สิบแล้วครบเลยนะ ไม่มีหักไม่มีอะไรเลย
สิบกรใช่ไหม
เดี๋ยวลองวัดจากเท้ากันก่อน
กี่นิ้ว
สามสิบสามสิบนิ้วจากฐานล่าง ฐานล่างถึงข้างบนเลยสามสิบ
สามสิบหก
สามสิบหกนิ้ว
ฐานล่างถึงยอดเศียรสามสิบหก
ถ้าตัวองค์ ตัวองค์อะประมาณสามสิบ
สามสิบนิ้ว
นิ้ว
ก็ยังดีนะที่ยังเนี่ยเนี่ยเขาจะสมบูรณ์หมด
ดูไว้ตอนนี้นะ
ที่แต่ว่าถ้าเราเจอเจออะไรก็แล้วแต่ในกฎหมายมันจะมีอยู่ว่าถ้าเป็นของหลวงหรือเป็นของอะไรเนี่ยก็ต้องคืนแต่ถ้าไม่ใช่มันไม่ใช่
เป็นของที่ว่า ยังไงต้องแจ้งเขารับทราบก่อน
เพราะถ้ามันเป็น
บางทีเรือเรือข้างนอกอะอาจจะจมถ้าไม่มีคนมาทิ้ง
ว่าเล็กนี่นะลูก
เขียนมันเขียนไว้แต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะพระพิพิธภัณฑ์ ครับผม
ถ่ายชัดไหมถ่ายชัดไหม ถ่ายเล็กชัดไหม
ได้ได้เห็นไหม
เหลือเลขทะเบียนเรืออยู่งั้นเลย
โอ้เขาอาจจะให้เข่งทำลำไยก็ได้ทีเนี้ย
ผมไม่เอาผมก็เอาแค่นี้เลขนี้แค่นี้ก็บอกแล้ว ผมก็ติดตอนน้ำขึ้นอ่ะตอนน้ำมาผมก็ติดขาดช่องช่องแค่นี้ได้
เด็กก็ไม่รู้หรอกสั่งก๋วยจั๊บยายอ้วนไหวยายนุ้ยอ้วนนั่นนะว่าเข่งได้
พอกลับหลังมันก็หลุดเลย พอเรือกลับหลังมันข้างก็หลุด
เอานี้เขาจะขึ้นแล้วนะ
เมื่อวานพวกตะปิงก็ติดผม
เนี่ยเก้าผืนแล้ว
เก้าผืนวนดำใช่ไม่ได้เลย
เรียกว่า
เขาเขาถ่ายแล้วนะ
จะมาถ่ายเธอนะได้กี่โล